สวัสดีครับ ถ้าพูดถึง อุปกรณ์แต่งรอกที่แบบเป็นแบรนด์ luxury หรือแพงๆนะนานาจะคิดถึงแบรนด์อะไรครับ แน่นอนฮะหนึ่งในแบรนด์นั้นก็คือ ZPI นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงอุปกรณ์ของ ZPI นี่แหละ ZPI เขาก็ผลิตพวกอะไหล่รอกเนาะรวมไปจนถึงอะไรอื่นๆนะฮะ แล้วก็รู้หรือไม่ว่าเขาเองมีคันเบ็ดด้วยนะ ซึ่งคันเบ็ดที่เขาผลิตนะครับก็จะเป็นรุ่น Alcance Alcance เออ น่าจะอ่านว่า Alcance เดี๋ยวก่อนจะไปถึง detail คันเบ็ด เรามารู้จัก ZPI กันนิดนึง ZPI เนี่ยเป็นแบรนด์ชั้นนำในการผลิตอะไหล่รอกมาก่อนนะครับในปี สองพัน เนาะผลิตมาเรื่อยๆ จนมี product อื่นๆ เข้ามาไม่ว่าจะเป็นจาระบี น้ำมันรอก แล้วก็ตัวรอกเองนะฮะ แล้วก็มีซีรีส์ใหม่ๆที่ออกมานะ และเร็วนี้ผมผมเห็นเจ้าของเขาโพสต์อยู่ว่าเขากำลังจะทำ ตัว product ใหม่ออกมาเหมือนกันนะ แล้วก็สุดท้ายที่ เขาทำนะฮะ ก็คือเจ้าคันเบ็ดนั่นเองนะฮะ มาพูดถึงสเปคดีกว่า Alcance เนี่ยมันมีออกมาประมาณ สิบเอ็ด โมเดลแบ่งเป็น สี่ ประเภทนะครับ ก็คือมี Versatile เป็นงานครอบคลุมนะฮะ มี Jig Worm Jig Worm ที่เป็นงานแบบเล่นพวกเท็กซัสพวก worm พวกเปียยางต่างๆนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็น fast moving ตัวเนี้ยเขาเน้นเป็นเรื่องของการตกบนเรือ แล้วก็สุดท้ายเป็น Monster นะครับ Monster ก็แน่นอนรู้กันอยู่ปลาใหญ่ใหญ่ยักษ์เลยนะฮะ ตัวเนี้ยอ่าเรามาพูดถึงตัวนี้ดีกว่านะครับ จริงๆตัวนี้มันก็จะมาพร้อมซองนะ ซองแบบธรรมดาธรรมดาก็เลยไม่อยากโชว์เท่าไหร่นะฮะ พร้อมกับ ใบรับประกัน ก็ Alcance ตัวนี้นะครับ จะจะเป็นรุ่น เอ แอล ซี วี หกสิบแปด เอ็ม เอช นะครับ ความน่าสนใจนะ เอ็ม เอช แต่ว่าสาย fluoro เขาแนะนำว่าเป็นสาย fluoro นะ สิบสองถึงสิบหก ปอนด์เท่านั้นนะครับ รองรับเหยื่อที่ เจ็ด กรัมจนถึง ยี่สิบแปด กรัมนะฮะ มาด้วยไกด์ เค ซิก Stainless ของ Fuji นะครับ มีวางมา เก้า ตัวนะฮะ แล้วก็ เอ่อมีอะไรอีก น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมนะครับ Reel seat ก็เป็นของ Fuji นะ เพราะว่ามีเขียนว่า Fuji แน่นอนนะครับตรงนี้ แล้วก็เป็น ด้าม อี วา เนาะ ก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะฮะ ถ้ามาดูเวลาประกอบกันนะ ค่อนข้างสวยเลยนะ เพราะว่าการออกแบบมันเป็นแบบสไตล์มินิมอล ไม่ ไม่หวือหวา ไม่ใส่อะไรมาเยอะนะครับ ผมก็เอามาจับคู่กับรอก แต่ว่า Zillion ที ดับเบิลยู เอช ดี นะครับ ก็ matching กันเป๊ะ เพราะว่าสีเขาก็ใกล้เคียงกันนะครับ อ่ะ นี่คือสเปคเนาะ แล้วก็มีอะไรอีก ซีรีส์อื่นผมไม่พูดถึงนะ ไปหาข้อมูลกันเองนะครับ ตัวนี้เป็นคันที่ออกแบบมาเพื่อ การตกแบบครอบคลุมอย่างที่บอกนะครับ เป็น versatile model นะ มันจะเขียนไว้ตรงนี้ versatile model นะครับ ก็การตกแบบครอบคลุม เน้นในการตีเหยื่อแบบเร็วๆ รีบๆ หรือผม รีบๆมาแหละเออนะฮะก็ แบบต้องการใช้ความเร็วแล้วก็ เรื่องความยาวที่ matching กับตัวเหยื่อด้วยน้ำหนักเหยื่อที่เขากำหนดมานะเขาบอกว่ามันจะทำให้การตีมันไหลลื่นได้มากขึ้นผมก็ไม่แน่ใจนะว่าไหลลื่นจริงหรือเปล่าส่วนตอนเนี้ย ไอ สิบเอ็ด โมเดลทั้งหมดที่ผมพูดถึงนะ ไอ สาม ไอ สี่ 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 category สี่แบบ สิบเอ็ด โมเดลนั้น discon ไปหมดแล้วนะครับ <laughs> discontinue ก็คือเลิกผลิตนะฮะปัญหาของการอ่าไอสาเหตุที่เขาเลิกผลิตเนื่องจากมันมาจากโควิดนะครับอ่าปัญหาของโควิดแหละคือเขาบอกว่าช่วงนั้นเขาผลิตได้ลำบากแล้วก็ช่องทางการขายก็ค่อนข้างน้อยนะครับมันทำให้ มัน ติดปัญหาต่างๆเยอะมากรวมถึง รวมถึงโมเดลที่ จะมีในถัดไปเนี่ยเขาก็ยังไม่มี plan นะครับเขาก็ยังไม่มี plan ว่ามันจะมีไหมและจะมีคันไหนมาแทนคันไหนไหมอันนี้ก็ยังไม่มีแผนนะแล้วก็วันสุดท้ายที่ discontinue หรือเลิกผลิตไปแล้วก็เลิกจัดจำหน่ายนะครับก็คือวันไม่เชิงเลิกจัดจำหน่ายคือร้านไหนที่ยังมีก็ยังขายได้ คือวันที่สามสิบเอ็ดเดือนห้าปีสองพันยี่สิบสองที่ผ่านมานี่เองนะฮะก็ น่าเสียใจนะกับการ discontinue นะครับโอเค เอ่อมาถึง ความเห็นส่วนตัวความเห็นของผมแล้วกันนะฮะ เอ่อจากที่ไปใช้มาเนาะคือเจ้าคันเบ็ดตัวเนี้ยจริงๆผมตามหามันเพื่อ หนึ่ง หนึ่งต้องพูดงี้หนึ่งสาเหตุที่ซื้อคัน ZPI เพราะว่าเขาเจ้าของเขามาตามผม ใน Instagram นะ อย่างแรกอย่างแรกเลยนะวันนั้นเขามาตามใน Instagram อย่างที่สองคือ ผมก็เลยผมกำลังตามหาคันเบ็ดอยู่ว่าจะไปเขื่อนศรีนครินทร์คลิปก่อนหน้านี้นะฮะว่า หาอยากได้คันเบ็ดใหม่ไม่อยากใช้ Poison Adena เพราะว่า Poison Adena ตีไปไม้สองไม้เนี่ยผมเริ่มเมื่อยละไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่ซื้อมานะครับก็ไม่ค่อย happy กับ Poison Adena เท่าไหร่ก็เลยคิดว่าอยากหาคันเบ็ดใหม่บังเอิญ อันนั้นบังเอิญแรกไปแล้วนะที่เขามากดไลค์บังเอิญที่สองคือผมอยากหาคันเบ็ดบังเอิญที่สาม เอ่อนันัทที่อยู่ที่ขายคันเบ็ดอยู่ตรงลาดกระบัง เอาคัน ZPI เข้ามาซึ่งตอนนั้นกำลังเห็น ZPI มา follow เราเราก็เข้าไปดูเลยเขามี product อะไรบ้างนอกจากอุปกรณ์แต่งรอกแล้วเราก็ไปเห็นคันเบ็ด แล้วก็ที่ เซเว่นซี ก็มี ที่ เซเว่นซี ก็มีคัน ZPI แต่ว่า weight ไม่ได้ชอบแล้วนันัทก็ดันเอาเข้ามานะครับขายอยู่ เจ็ดพัน เราไปรับถึงบ้านลดให้อีกนะฮะเหลือ หกพัน นะครับก็ เลยเฮ้ย จัดเลย นะฮะก็เพื่อเอาไปตกชะโดในเขื่อนศรีนั่นเองถ้าใครเห็นคลิปก็น่าจะเห็นละนะครับว่า action มันสวยนะฮะ ก็ action มันเป็น regular นะเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดเนาะ regular นะครับก็ weight สิบสอง สิบหก อีกอย่างหนึ่งที่มันน่าสนใจคือมันเป็น weight สิบสอง สิบหกนะฮะจริงๆนัดๆเขาจะเอาคันอีกคันหนึ่งเข้ามาเป็น เจ็ดสิบเอ็ด เอ็ม เอช นะครับนั่นเป็นด้ามที่ไม่ใช่ด้ามพุดเดิ้ลนะผมชอบด้ามที่เป็นด้ามพุดเดิ้ลผมเลยไม่เอาคันนู้นนะแล้วก็เลือกคันนี้ที่มันเป็นหกฟุตแปดด้วยนะครับ เวทที่มันน่าสนใจคือ สิบสอง สิบหก จากการใช้งานนะครับ Power Lift ดีนะ ความอ่อนค่อนข้างอ่อน ถ้าเทียบกับ สิบ ยี่สิบ ค่อนข้างอ่อน ยอมรับว่าอ่อนกว่า แต่ Power Lift ดีมากนะครับ ผมงัดชะโดอย่างที่เห็นนะฮะ ก็ไม่เกิน สาม นาทีเจ้า เจ็ด โลนั้นขึ้นมา แล้วก็ไอตัวนู้นประมาณ สอง นาที หนึ่ง หนึ่ง นาทีนิดๆเอง ไม่ถึง หนึ่ง นาทีด้วยนะ ไอตัวตัวแรกตัวที่เป็นชะโดดำนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้เอาไปอัดปลาใหญ่กว่านี้ ก็เดี๋ยวว่าจะลองไปเอาเล่นกับเทพาดูว่า เฮ้ย ไอ สิบสอง สิบหก นี้มันเอาไหวหรือเปล่านะครับ แต่ สิบสอง สิบหก เนี่ยมันเป็น fluoro ใช่ไหม ผมลองไปเทียบกับ ผมลองไปเช็คแหละ ต้องบอกว่าผมทำ research เรื่องเกี่ยวกับสาย พี แล้วก็สาย mono อยู่นะฮะ ยังไม่ได้เอามาแชร์ เนื่องจากยังไม่ได้ข้อมูลที่เพียงพอ อ่า เวลาเขาเทียบคัน คันใหม่ๆอ่ะ เวลาที่เขาจะมีทั้งปอนด์แล้วก็ทั้งเบอร์ พี มานะครับ ตัวเนี้ยมา สิบสอง สิบหก ใช่ไหม จริงๆมันก็รองรับได้ประมาณ พี หนึ่งจุดสอง ถึงประมาณ พี สอง นะครับ ซึ่งวันที่ผมไปตกผมก็ใช้ พี สอง นะครับ ซึ่งก็คือว่ายังอยู่ในสเปคนะ ไม่ได้ over spec อะไรมากมายนะครับ ก็ความเห็นส่วนตัวก็ถือว่าเป็นคันที่ดีออกแบบได้สวยนะครับ การใช้งานค่อนข้างโอเคเลยไม่ได้แย่ ข้อเสียอย่างเดียวก็คือผมอยากให้ตรงนี้มันเป็นด้ามไม้คอก <laughs> นะ แต่มันเป็นอย่างเงี้ยก็ต้องยอมรับนะฮะ ผมอยากให้มันเป็นด้ามไม้คอกแหละ ผมชอบไม้คอกนะ เวลาไม้คอกมันคู่กับรอกอื่นอะไรเงี้ย ที่มันไม่ใช่รอกดำๆอ่ะมันสวยนะครับ อันนั้นเป็นความเห็นส่วนตัวนะ อย่าไป อย่าไปถือ อย่าไปนับมันแล้วกันนะ มันไม่ใช่ข้อเสีย ไม่ใช่ข้อเสียของคันเบ็ดนะครับ อ่า ข้อติมีอย่างเดียวคือวางไกด์มาน้อยไปนิดหนึ่งนะฮะ อยากให้วางสัก สิบถึงสิบเอ็ด ตัวนะ จริงๆมันวางเพิ่มได้ตรงนะ ก็แล้วแต่น้องไม่รู้นะ เขาวางมาเท่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับความเห็นส่วนตัวนะครับ ก็ถึงตอนจบเลยแล้วกันเนาะ ว่าถามผมว่าถ้าหาซื้อได้ไหม ถ้าหาซื้อได้จะควรซื้อไหม ถ้าราคามันไม่แพงนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะที่พอเขา discon อ่ะ ร้านในญี่ปุ่นมาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จากคันหมื่นกว่าบาท มันก็ลดสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณ ห้าหกพัน เนาะ ก็ ก็ถ้าได้ราคาประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นคันที่น่าซื้อน่าสะสมนะ อีกหนึ่งสาเหตุที่ผมซื้อแหละ ก็คือเรื่องของการที่มัน discon เพราะว่ามันหาไม่ได้แล้ว เราก็อยากมีไว้ครอบครองนิดหนึ่งนะครับ อ่า ก็อย่างที่บอก ถ้าถามว่าถ้าน่าซื้อไหม ผมว่าสำหรับผมนะ ผมว่ามันน่าซื้อ น่าซื้อเก็บนะครับ สำหรับใครที่ชอบแบรนด์นี้อยู่แล้ว แล้วก็ชอบแต่งรอกนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่เราควรจะเก็บสำหรับคนเขาเรียกว่า fanboy ของ ZPI นะครับ มันไม่ใช่ว่ามัน มัน มันแค่น่าเก็บหรอก มันก็ดีด้วย มันก็ดีด้วย แต่มันไม่ได้นิยมด้วยนะครับ มันไม่นิยมด้วยนะ ผมต้องบอกนะ มันไม่นิยมในญี่ปุ่น จะที่ผมเห็นก็จะมีกลุ่มๆที่เป็นนักแข่งของ ZPI เองที่เขาใช้กันนะครับ ซึ่ง ก็ต้องยอมรับว่านักแข่งก็ต้องใช้คันของเขานะ แล้วก็หลายๆคนนะที่ตกปลาที่เป็นทีมของเขาแหละ อ่ะ ที่ใช้ที่ผมเห็นนะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันดี แต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่านานาจะคิดไงนะ นานาก็อาจจะลองคอมเมนต์มาก็ได้ ถ้าลองเปรียบเทียบกับว่าเขาทำพวกอะไหล่ออกมาได้ดีเนาะ นานาคิดว่าคันเบ็ดที่เขาทำอ่ะมันจะดีเท่ากับคุณภาพเทียบใกล้เคียงกับอะไหล่ที่เขาทำไหม ก็ลองคอมเมนต์มากันดูนะ เอ่อ ส่วนผมผมถือว่า เขาก็ทำได้ดีนะ ถึงแม้ไม่ใช่สิ่งที่เขาถนัด แต่เขาก็ทำได้ดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ ไอคอนเทนต์ที่ผมติดติดคนอื่นอยู่นะ ผมไม่ได้ลืมนะ เดี๋ยวผมทยอยทำให้นะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลา ผมจะมีเวลาอัดก็ประมาณเนี่ยวันพุธวันพฤหัสอัด แล้วก็เดี๋ยววันเสาร์ถ้าไม่ติดตกปลาก็จะพยายามอัด ให้นะครับ แล้วเพราะว่าหลายๆหลายๆอย่างที่ทำให้อ่ะมันผมต้องเรียบเรียงข้อมูลนะ อ่าหรือบางทีก็ต้องไปตกจริงๆ แล้วผมมีเวลาตกปลาแค่วันเสาร์หรือวันอาทิตย์วันเดียวนะครับ ก็ ต้องขออภัยด้วยที่ช้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันโบนสี่ท่อน อะไรเงี้ย เออ รอกเบอร์ห้าร้อย <laughs> Steez Limited การใช้งาน Steez เอส เอส Air เปรียบเทียบกับ Steez Air เปรียบเทียบกับ Aldebaran เนี่ยทั้งหมดเนี่ยอยู่ในหัวหมดเลยนะ แล้วก็มีทั้งที่วางคันด้วยอะไรนะ ก็ก็อยู่ใน list นะครับที่ทำผมผมจะค่อยๆเก็บข้อมูลแล้วจะรีบ ทำคลิปให้แล้วกันนะ ก็ฝากไว้เท่านี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยอย่าลืมนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ